โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์บริหารงานโดยว่าที่ร้อยโทจักรเพชรพรหมยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์นายจีรวัฒน์ชูแก้ว และนางสาวปราณีวิกิตรัตนพิพัฒน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์บริหารจัดการศึกษา ยึดหลักธรรมาภิบาล สานสายใยสามวัฒนธรรม ส่งเสริมการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์มีระบบบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้หลักธรรมาภิบาล รูปแบบทุ่งยาวโมเดล ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจสถานศึกษาชัดเจน ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรอบรู้ทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ที่ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนำความรู้ทักษะไปประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ จากการดำเนินโครงการ กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ และเสริมสร้างความปลอดภัยทุกมิติ เป้าหมายที่ หนึ่ง สถานศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดหลักสูตรการเรียนรู้ โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เป็นคนดีมีคุณธรรม พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัด และความสนใจ ทางด้านวิชาการ ด้านอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ อย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์สามารถน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การมีจิตอาสาในการทำความดี รับผิดชอบต่อสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เกิดการเรียนรู้ มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ และสถานศึกษา มีผลงานรางวัลเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม เป้าหมายที่ สอง สถานศึกษา มีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์ และความปลอดภัยสถานศึกษา มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการเสริมสร้างการจัดการศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนมีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์ และความปลอดภัยของสถานศึกษา มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ มีการทำแผนป้องกันความปลอดภัยทุกมิติของสถานศึกษา ให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์ และความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกมิติ จุดเน้นที่ สอง ยกระดับคุณภาพการศึกษา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป้าหมายที่ หนึ่ง สถานศึกษาจัดการศึกษาตามขีดความสามารถของผู้เรียน เพื่อวางรากฐานอาชีพที่สอดคล้องกับบริบท มีนวัตกรรมการศึกษา สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารทุ่งยาวโมเดล และจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และส่งเสริมพัฒนาความรู้ ความสามารถของนักเรียน โดยกำหนดรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมชุมนุม ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและสนใจ มีการจัดหลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพปะเหลียน พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีการจัดตารางสอนเสริม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลทำให้สถานศึกษาจัดการศึกษาตามขีดความสามารถของผู้เรียน วางรากฐานอาชีพ ที่สอดคล้องกับบริบท มีนวัตกรรมการศึกษา สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับ สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมาย ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป้าหมายที่ สอง สถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะด้านการคิดขั้นสูง ทักษะด้านดิจิทัล และการเรียนรู้ที่นำไปสู่ Digital Life and Learning มีนวัตกรรมทางการศึกษา สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการศึกษา สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ครูผู้สอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการทักษะดิจิทัล ในทุกรายวิชา ฝึกทักษะการใช้งานซอฟต์แวร์ และแอปพลิเคชันที่เหมาะสม การส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียน มีทักษะการใช้อินเทอร์เน็ต และเครือข่ายอย่างปลอดภัย ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษา พัฒนาสื่อการสอนดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ สาม จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และส่งเสริมพหุปัญญา เป้าหมายที่ หนึ่ง ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และส่งเสริมพหุปัญญา ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน สอดคล้องตามบริบท และวัฒนธรรมตามศักยภาพ ครู วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อพัฒนาผู้เรียน และตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน สอดคล้องตามบริบท และวัฒนธรรม มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมกระบวนการคิด เน้นการปฏิบัติจริงตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล ส่งผลทำให้ครูร้อยละร้อย จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และส่งเสริมพหุปัญญา ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน สอดคล้องตามบริบท และวัฒนธรรมตามศักยภาพ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่ สอง ครูเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลเพื่อร่วมกันแก้ปัญหา และนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรม และงานวิจัย โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวนหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ ครูออกแบบและสร้างนวัตกรรม วิธีการที่ใช้แก้ปัญหาทางด้านการเรียน พัฒนาศักยภาพผู้เรียน และการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลทำให้ครูมีนวัตกรรม วิธีการที่ใช้แก้ปัญหาทางด้านการเรียน พัฒนาศักยภาพผู้เรียน และการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน จำนวนหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน จุดเน้นที่ สี่ จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ ความสามารถพิเศษ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เป้าหมายที่ หนึ่ง ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะ ความรู้ สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะ ความรู้ สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็น ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนด้วยสเต็มศึกษา โครงการส่งเสริมศักยภาพพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ผู้เรียน และโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นต้น ส่งผลทำให้นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขัน ระดับชาติ เช่น รางวัลเชิดชูเกียรติ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงงานเรื่องเครื่องผ่าหมากอัตโนมัติ ค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติ ครั้งที่ สิบเก้า รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รางวัลเหรียญทอง ประเภทการต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประเทศ เป้าหมายที่สอง ผู้เรียนเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และกิจกรรมเสริมหลักสูตร สำหรับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลทำให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ จำนวนหนึ่งรายการ รางวัลระดับชาติ จำนวน สิบเอ็ด รายการ รางวัลระดับภูมิภาค จำนวน สาม รายการ รางวัลระดับจังหวัด จำนวน ยี่สิบ รายการ และรางวัลระดับเขตพื้นที่ จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญทอง สี่สิบสาม รายการ เหรียญเงิน ยี่สิบ รายการ เหรียญทองแดง เก้า รายการ เหรียญทองชนะเลิศ สาม รายการ จุดเน้นที่ ห้า บริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรม และนำนโยบายสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายที่ หนึ่ง สถานศึกษามีผลการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการที่สนองต่อวิสัยทัศน์ พันธกิจ และบรรลุเป้าประสงค์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ และมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้หลักธรรมาภิบาล รูปแบบทุ่งยาวโมเดล ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ อย่างมีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายงาน ได้แก่ฝ่ายงานบริหารวิชาการ ฝ่ายงานบริหารงานบุคคล ฝ่ายงานบริหารงบประมาณ ฝ่ายงานบริหารทั่วไป ซึ่งครอบคลุมถึงงานกิจการนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป้าหมายที่ สอง สถานศึกษาใช้นวัตกรรมในการพัฒนาการบริหารจัดการงานทั้ง สี่ ฝ่าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการบริหารจัดการที่สามารถเผยแพร่และเป็นแบบอย่างได้ โดยโรงเรียนมีนวัตกรรม รูปแบบแนวทางการบริหารจัดการที่ดำเนินงานมาประยุกต์ใช้อย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารวิชาการ มีนวัตกรรม รูปแบบ แนวทางการบริหารจัดการ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม การขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมทุ่งยาวโมเดล โครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ฝ่ายบริหารงบประมาณ มีนวัตกรรม รูปแบบแนวทางการบริหารจัดการ โดยใช้เซมโมเดล เพื่อพัฒนาศักยภาพ ระบบงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป มีนวัตกรรม รูปแบบแนวทางการบริหารจัดการ โดยใช้ Adapt Model เพื่อพัฒนาการบริหาร ดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน และโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนางานทั้ง สี่ ฝ่าย ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด ในแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้สถานศึกษา ครูและนักเรียน ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษา จำนวน สิบสี่ รายการ รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบเอ็ด รายการ รางวัลนักเรียน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ จุดเน้นที่ หก สถานศึกษา มีคุณภาพ สี่ ดี สถานศึกษาดี ผู้บริหารดี ครูดี และนักเรียนดี ด้านสถานศึกษาดี เป้าหมายที่ หนึ่ง สถานศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และปลอดภัยต่อสุขภาพกาย และจิตใจของผู้เรียน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด เหมาะสมต่อการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ปลอดภัยต่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน มีห้องปฏิบัติการที่เพียงพอ สะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนของครู และมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เป้าหมายที่ สอง สถานศึกษา มีห้องปฏิบัติการที่เพียงพอ เหมาะสม ทันสมัย พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีกระบวนการกำกับติดตาม ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ด้านผู้บริหารดี เป้าหมายที่ หนึ่ง ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรมที่เหมาะสม ได้รับความเคารพนับถือ จากผู้ใต้บังคับบัญชาและชุมชน โดยไม่มีประวัติการต้องโทษทางวินัยหรือทางกฎหมาย ผู้บริหารโรงเรียน ปฏิบัติตนตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุคลากรในโรงเรียน พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นที่เคารพนับถือ และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติที่หลากหลาย เป้าหมายที่ สอง ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารนวัตกรรมทุ่งยาวโมเดล ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ อย่างมีประสิทธิภาพ ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ผู้บริหารพัฒนาตนเองทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ และนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา มีการส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรม พี แอล ซี และพัฒนาทักษะทางวิชาการในองค์กรอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีการนำระบบเทคโนโลยีในการสแกนบัตร สแกนหน้า การซื้อสินค้า เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านระบบ คลิกคลาวด์สคูล ดอท คอม ด้านครูดี เป้าหมายที่ หนึ่ง ครูปฏิบัติตนเหมาะสมกับจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่าง มีวินัย ไม่เคยต้องโทษทางวินัย ในการปฏิบัติราชการ หรือต้องโทษตามกฎหมาย และเป็นที่ยอมรับของผู้ร่วมวิชาชีพ และชุมชน รวมทั้งเป็นที่เคารพนับถือของผู้เรียน เป้าหมายที่ สอง ครูจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการ เทคนิค หรือนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ ทักษะที่จำเป็น และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ครูนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาปรับปรุง ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์ตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ครูมีวิธีการ เทคนิค สื่อการสอนที่หลากหลาย สร้างนวัตกรรมทางการศึกษาที่สามารถแก้ปัญหาของนักเรียน และส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจากหน่วยงานภายนอก ครูมีงานวิจัยที่ใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียน ภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง และครูได้ร่วมกันสะท้อนความคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ด้านนักเรียนดี เป้าหมายที่ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สู่ความเป็นพลโลก นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม รับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน มีผลงาน รางวัลด้านคุณธรรม จริยธรรม และการยอมรับจากโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด ชุมชน สังคม เป้าหมายที่สอง ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะที่จำเป็น และความสามารถในการแข่งขัน ที่เชื่อมโยงสู่อาชีพ และการมีงานทำ นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ให้มีความรู้ และทักษะที่จำเป็น เหมาะสมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำไปสู่ขีดความสามารถในการแข่งขัน ที่เชื่อมโยงสู่อาชีพ และการมีงานทำ นักเรียนมีผลงาน รางวัล จากการแข่งขันในระดับต่างๆ อย่างหลากหลายดังนี้ นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัด ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับม.ปลาย ในการประกวดโครงการสื่อสร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้า จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดโครงงานทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โครงการประกวดสื่อประชาสัมพันธ์ด้านยาเสพติด ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทคลิปวิดีโอ จากกระทรวงสาธารณสุข เด็กหญิงปิ่นมณีก้าวเอี้ยน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงงานเรื่องเครื่องผ่าหมากอัตโนมัติ ค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติครั้งที่ สิบเก้า เด็กชายเจติพัฒน์อัครเทพ ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันการอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาแฮนด์บอลชายหาด การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า รอบคัดเลือกภาคใต้ตังเคเกมนายธีรวุฒิเสนี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ตัวแทนทีมชาติไทย โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬามวยปล้ำ ในการแข่งขันรายการ สองพันยี่สิบสี่ Southeast Asia Championship and Oceania Invitational ณ จังหวัดเชียงใหม่ นักกีฬามวยปล้ำโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้เป็นตัวแทนภาคสี่ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ณ จังหวัดจันทบุรี วงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ สาม พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท จากการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับมัธยมศึกษาภาคใต้ ภายใต้โครงการจัดงานประเพณีลากพระจังหวัดตรัง ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการดำเนินงานของโรงเรียนทุ่งยาวผดุงศิษย์จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพ ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรอบรู้ทางวิชาชีพ กับสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีความรู้และสมรรถนะที่จำเป็น มีความสุข และมีเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ